สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับ yaiban อีกคือเก่า มาเฮ็ดนาค่ะพี่น้อง ชาวนาก็มาเฮ็ดนา ตอนนี้กำลังปั่นค่ะ ปั่นเพื่อจะหว่านข้าว ชาวนากะเฮ็ดนาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นปั่นนา นี่ปั่น ปั่นแล้วก็จะรีด รีดแล้วก็จะหว่าน มื้อนี้ปั่น ปั่น ปั่นใส่อันนี้ไว้ก่อนให้มันอัน เพราะว่าอันเฟืองเราบ่ได้อันเผาเนาะค่ะ เพิ่นบ่ให้เผาก็เลยบ่ได้เผา เฟืองบ่ได้เผาก็ได้ปั่น ปั่นแช่น้ำไว้ก่อน เพราะว่ามันบ่ลงเนาะ ถ้าเราบ่แช่น้ำไว้ก่อน มันก็สิบ่ลง มันก็สิโคตรโมดโคตรเมด อันนี้แช่น้ำไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะนี่ ดีแน่แต่ว่าเป็นน้ำฝน ถ้าน้ำสูบที่หมดแล้ว ได้สูบก็เสียเงินไปอีกหลาย มันก็ดีแนวหนึ่งก็บ่ดีแนวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันที่บ่ให้เผาอันเฟือง เผาเฟือง เผา อัน เผาฟาง เผาฟางเนาะ นกเข้ามาเก็บกินแมงนะ นกมาเก็บกินแมง ชาวนาก็ลำบากจักหน่อย เพิ่นบ่ให้เผาเฟืองเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ต้องอันแช่ แช่เฟืองไว้ก่อน ถ้าน้ำน้อยก็แช่บ่ได้ ดีแน่แต่ฝนมาไวเนาะปีนี้เนาะ ฝนแรง ฝนแรงอยู่ช่วงหนึ่งพายุเข้าวังหันเนาะค่ะ ก็ได้ ได้แช่น้ำไว้ไคหน่อย ถ้าแม่นซั้นก็โอ้จบเห่รถเขาบ่อยากเฮ็ดให้พู้นล่ะวะ อันนี้แม่นรถเจ้าของก็บืนเฮ็ดเอา ค่อยเฮ็ดเอา ถ้าจ้างเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็เอาไร่ละแปดร้อย พร้อมหว่าน พร้อมหว่าน ไถมอบ ปั่น ไถปั่นมอบ นี่แม่นรถเจ้าของเพิ่นจั่งเฮ็ดให้ ถ้าซั้นก็คือมันก็สิบ่ได้ดั่งใจเราเนาะค่ะเนาะ ถ้าเงิน ถ้ารถรับจ้างเนาะ เพิ่นก็เฮ็ด ปั่นสองรอบแล้วก็มอบเลย แต่ว่าของเราเราก็ปั่นอยู่สองรอบสามรอบจนมันลงพู้นล่ะ จนว่าเฟืองลงพู้นล่ะ ตามธรรมดาคันบ่ได้จูดบ่ได้เผาเฟืองมันก็สิ เฟืองก็สิเป็นก้อนโคโมเคเมเนาะ ก้อนโคโมเคเมบ่ค่อยลงแหม แต่นี่มันเป็นรถเราเอง ก็เลยเฮ็ดแบบใจเย็นจักหน่อย เฮ็ดหลายรอบ มะม่วง